ทุกคนครับคือที่ผมมาพักคืนนี้ก็คือบ้านใหม่โฮเทลบ้านใหม่รีสอร์ทเลยนะฮะเป็นโรงแรมรีสอร์ทเป็นหลังๆที่สวยมากทุกคนแล้วก็ตรงนั้นเป็นหาดทรายรี ยาวมาถึงนี้เลยทุกคนแล้วก็เราสามารถว่ายน้ำไปตรงนี้ได้เลยไปถึงหาดทรายเห็นไหมฮะจะมีคนว่ายน้ำไปหรือนั่งเรือไปอยู่ตรงนั้นเลยทุกคนเห็นไหมครับฉะนั้นถึงบอกว่าทุก moment ทุก คือ every single moment เราแบบอยากจะฝากทุกคนนะตรงนั้นก็คือที่ กรมหลวงชุมพรสวรรคตเลยตรงนั้นนะฮะเขาพยายามจะสร้างครบรอบ100 ปีเพราะท่านสวรรคตสิ้นพระชนม์นะฮะท่านสิ้นพระชนม์วันที่19พฤษภาคมแต่เดือนนี้มันวันที่30เมษายนแล้วก็ท่านสิ้นพระชนม์ครบ100 ปีถ้าเกิดท่านมีชีวิตอยู่เนี่ยนะครับก็คือท่านจะมีพระชนมายุอยู่ที่100 ปีพอดีเต็มๆในเดือนหน้า19เพราะท่านสิ้นพระชนม์วันที่19พฤษภาคมปี2466ทุกคนดูบรรยากาศสิคะ อู้เห็นปูลมมันวิ่งไวมากทุกคนจะดูทันไหมนี่เต็มเลยนะทุกคนเราไม่สามารถที่จะแบบว่าตามมันทันได้วิ่งไหมโอ้ยทันไหมเห็นไหมมันวิ่งลงรูอ่ะทุกคน เราไม่สามารถจะวิ่งตามมันทันได้บางทีเป็นร้อยร้อยตัวมันวิ่งพร้อมกันทุกคน เราจะถ่ายรูปไม่ทันนะฮะไอ้ผู้สองคนนี้มาทำอะไรเกะกะกล้องฉัน บ้านใหม่รีสอร์ทโรงแรมเป็นร้านอาหารด้วยแล้วก็ลูกค้าเมื่อกี้เราถ่ายไปแล้วใน EP ที่แล้วนะทุกคนไปตามดูนะจะลงให้มากที่สุดคุ้มค่าที่สุดเพราะว่าเรามาเนี่ยไม่ได้มาง่ายๆทุกคนเนี่ยค่ะทุกคนต้องนั่งรถสองแถวไม้เก่ามาซึ่งมีอยู่คันเดียวจริงๆของในตัวเมืองชุมพรกับหาดทรายรีแล้วก็ไม่ได้มาถึงหาดทรายรีด้วยทุกคนถึงแค่ปากน้ำเราต้องแทบจะกราบนะฮะคนขับคุณลุงอ่ะขับมาแบบมีอยู่คันเดียวรถไม้เก่าๆแล้วก็ คนสมัยนี้มีมอเตอร์ไซค์มีรถยนต์เขาขับกันมาเองเขาก็ไม่ต้องนั่งรถสองแถวแบบลุงแล้วไงเขาไม่ใช้บริการลุงก็แบบกว่าจะออกกว่าจะรอผู้โดยสารอย่างนี้ฮะ นะฮะก็ต้องว่าจ้างกันก็ต้องเพิ่มเงินกันบ้างนิดหน่อยให้ลุงอะไรประมาณก็ถึงจะมาถึงหาดทรายรีต่อมาอีกประมาณ 5-6 กิโลจาก ปากน้ำรู้จักปากน้ำไหมก็จะเป็นหาดพาราดอนพราบเดี๋ยววันอังคารเรากลับเราออกจากที่นี่เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะฮะดูที่ปูวิ่งเต็มเลยระหว่างนี้เราก็สังเกตไปนะฮะทุกคน เราก็จะซูมหน่อยจะได้เห็นเราก็จะเดินจากรีสอร์ทบ้านใหม่โรงแรมเนี่ยฮะที่สวยงามเนี่ยนะครับเดินไปเรื่อยๆไปเดินชมสวนทุเรียนข้างๆเพื่อจะไปปากน้ำไปขึ้นรถที่นั่นเพราะรถของลุงจะจอดที่นั่นฮะทุกคนเขาไม่มารับที่นี่นะฮะ เขาไม่มารับฮะถ้าเกิดจะรับต้องเปย์ฮะ เราไม่ได้สายเปย์ฮะเราต้องสายเดินเดินนักเดินทางทุกคน นี่ฮะบรรยากาศตอนเย็นนะฮะเราหวังว่าจะมีคนหุ่นดีๆนะฮะเดินล่อนจ้อนให้เราได้เห็นเป็นอาหารตาแล้วเราก็อาจจะพบรักอะไรประมาณ ประมาณอย่างเงี้ยทุกคนจะมีไหมก็บางคนก็มาไหว้กรมหลวงชุมพรเพื่อขอพรบางคนก็มาไหว้เพราะสำนึกบุญพระมหากรุณาธิคุณเพราะว่าพระองค์ท่านที่เป็นหมอพรชื่อของพระองค์ท่านเนี่ยมีคนเขาเรียกตรงนั้นจะเป็นสวนสมุนไพรหมอพรกรมหลวงชุมพรเสด็จเตี่ยเนี่ยฮะขึ้นชื่อในเรื่องของการใช้สมุนไพรรักษาท่านมีองค์ความรู้ด้วยนะฮะดูปูมันลงในรูเร็วมากเลยทุกคนองค์ความรู้ในการเอา ทางการแพทย์สมัยใหม่ กับสมุนไพรของตะวันตกมารวมกันใช้ในยุคนั้นนะฮะและท่านเองก็เป็นพระบิดา ของทหารเรือแต่ตอนหลังเขาเปลี่ยนเป็นเหมือนกับเป็นพระบิดาแห่งทหารเรือไทยทุกคนจริงๆพระบิดากองทัพไทยใช่ไหมกองทัพเรือเมื่อก่อนเขาเรียกแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วฉะนั้นเนี่ยพระองค์ท่านมีบุญคุณแล้วท่านมีความมุ่งมั่นในการที่เป็นทหารเรือพัฒนากองทัพเพราะอะไรรู้ไหมเพราะตอนสมัยก่อนฝรั่งเศสมันมายึดเราทำให้เราเสียดินแดนด้วยใช้ล่าอาณานิคมโดยการเข้ามาทางเรือท่านก็ตอนอายุ13ปีพระชนมพรรษาแค่13ปีท่านก็อยู่ในเหตุการณ์ว่าประเทศเราต้องเสียดินแดนเสียเลือดเสียเนื้อนะฮะให้กับฝรั่งเศสให้กับพวกล่าอาณานิคมท่านก็ฝังใจว่ามาตอนนั้นมาเราต้องเสียดินแดนเพราะน่านน้ำเพราะกองทัพเรือของฝรั่งเศสที่บุกเข้ามาท่านก็เลยมีความฝังใจว่าจะเรียนจะไปศึกษาต่อทางด้านกองทัพเรือมาพัฒนาให้กองทัพเรือเราเนี่ยเข้มแข็งขึ้นเนี่ยเห็นไหมที่มาที่ไปประทับใจคนหัวลุกค่ะทุกคนดูปูสิ ท่านก็เลยไปแต่กว่าจะไปได้เนี่ยอังกฤษนะฮะที่ท่านไปเรียนมาตอนนั้นคืออังกฤษเขาเรียกว่าทันสมัยมากในการวิทยายุทธศาสตร์ทางด้านกองทัพเรือเขาก็ไม่ได้รับนะเขาเป็นความลับเขาไม่อยากจะฝึกเราไม่อยากจะให้เราเรียนรู้ของวิชาของเขาไงฮะฝรั่งเศสพวกอังกฤษอะนะฮะมันก็พวกเดียวกันถูกไหมฮะตอนนั้นนะครับทุกคนเนี่ยฮะ เราจะเดินไปไหน เดินกลับแล้วทุกคน นี่ตอนเย็นมันนะน้ำจะขึ้นลงตอนเช้าเราตื่นขึ้นมาทุกคนฝากติดตามทุกช่องทุกคลิปนะฮะเพราะช่องของผมเรามาฝากนี้ที่ไหนดีเปิดดูได้เลยหาไปชุมพรที่ไหนไปสุราษฎร์ที่ไหนพักที่ไหนมา ชุมพรมาพักที่ชุมพรการ์เด้นแล้วมาพักที่ไหนในหาดทรายรีอีกนั่งรถยังไงนะฮะทุกคนก็สามารถเปิดดูได้ร้านค้าที่ไหนอร่อยร้านค้าที่ไหนอาจจะอร่อยแต่ยิ่งเราก็ไม่มาโปรโมทให้เพราะว่าถ้าเกิดบริการไม่ดีฉะนั้นเนี่ยอย่างเนี้ยฮะที่เราลงให้ถือว่าเป็นการ เขาก็บริการเราดีเราก็เลยตอบแทนด้วยการ นำเสนอว่า จังหวัดเชียงใหม่มีอะไรดีพักที่ไหนดีร้านอาหารอะไรเนี่ยอร่อยร้านมีเยอะแยะฮะถูกไหมฮะทำไมเราถึงไม่ต้องมาเอามาลงทุกร้านเพราะเราก็ต้องดูว่าร้านไหนที่บริการดีเป็นกัลยาณมิตรเรายิ่งต้องบอกต่อร้านไหนที่ยิงยะโสพนักงานไม่ดียิงหรือพนักงานโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราก็จะไม่เอามาพูดถึงฮะออกไปจากช่องของเราเลยนะฮะอย่างเคยมีประสบการณ์โรงแรมที่ปากช่องอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องมาลงหรือที่เชียงใหม่ก็เคยมีแต่ 99.99% เนี่ยเลิศหมดเลยฮะทุกคนฉะนั้นเนี่ยบางคนจะบอกเอ้าทำไมไม่ไปถ่าย ร้านแกงใต้ตรงหน้าโรงแรมชุมพรตรงนั้นตรงนี้อ้าวก็ เขาหยิ่งอ่ะเขาหรืออาจจะแบบอร่อยแต่แบบบริการไม่ดีหรืออะไรก็ตามฉันจึงบอกว่าโรงแรมดีร้านอาหารดีก็ใช่ว่าจะได้มาออกช่องนี้ง่ายๆนะจ่ายเงินให้ฉันเปย์ให้ฉันฉันก็ไม่ลงค่ะเพราะว่าฉันไม่ประทับใจก็จะไม่โอ้ตายแล้วอย่าบอกนะว่าเราเหยียบ เปลือกหอยอะนึกว่าเหยียบปูคุณดูที่ปูเต็มเลยทุกคน ฉันจึงบอกว่าจงภูมิใจเถิดนะฮะที่เกิดเป็นไทยดูปูเต็มเลยฉันจงภูมิใจที่ได้ออกมาได้มีการเป็นส่วนของความดีในช่องนี้ได้ให้คนได้เห็นว่าโลกนี้เรามีดีโลกนี้เรามีโรงแรมชุมพรการ์เด้นโรงแรมเอสเทียรีสอร์ทคลองสวนพลูนะฮะโรงแรมเรสที่หาดใหญ่โรงแรมเดอะเมสที่พัทลุงบิ๊กนาปิ้งนาคาเฟ่ เรดบีฟ คาเฟ่เรดบีฟเฮาส์ที่พัทลุงที่อยู่เขาอกทะลุนะฮะเขาอกทะลุ ลานนาโฮมสเตย์สวยมากเป็นทุ่งนาสวยมากอย่างเงี้ยผมได้มาลงบอกต่อหรือที่สุพรรณวาสิทธีซิตี้โรงแรมที่แบบมีเครื่องเซ็กซี่มีเครื่องที่แบบเวลาเป็นอุปกรณ์เซ็กซี่ในห้องเลิศมากแล้วก็มี จากุชิเต้นระบำสวยมากแล้วก็โรงแรม Loft Residence นะที่มีเครื่องออกกำลังกายสวยมากแล้วก็เดินไปนู่นนี่นั่นแล้วก็ หลายที่มากค่ะพูดไม่หมดค่ะนะฮะอยู่ที่สุราษฎร์โรงแรมดีก็เยอะนะฮะหาดใหญ่ก็เยอะลำปางบ้านคุณแม่บ้านนายอำเภอที่โคราชนะฮะก็นี่ก็มีติดต่อเอาไว้ว่าเราจะไปเดินทางนะฝากต่อสิ่งดีๆให้กับคนทุกคนนะฮะเพื่อจะได้แบบส่งเสริมการท่องเที่ยวทุกคนดูสิ สวยมากนี่คือท้องฟ้าอาจจะกำลังหม่นๆหน่อยเพราะว่าเห็นว่าพายุเข้าภาคใต้ใช่ไหมฮะแต่โชคดีวันนี้ฝนยังไม่ตกที่นี่นะจ๊ะเห็นว่ากรุงเทพตกกันถนนลื่นกันขับรถระวังด้วยนะครับทุกคนเป็นห่วงนะครับ